สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธี เปลี่ยนขยะให้เป็นน้ำมันนะครับ รีไซเคิลขยะจากขวดพลาสติก จากเศษถุงขนมเศษอะไรขยะทั่วไปที่เราใช้ในชีวิตประจำวันว่า จะเอามาผลิตเป็นน้ำมันได้ยังไง ของต่างชาติครับผม ไปดูกันเลยครับผม
1 กิโลเท่ากับ 1 ลิตร อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เขาทดลองทำนะครับ จะเป็นแบบเล็กๆ ส่วนมากก็จะเป็น ต่างชาติครับ แถบบังคลาเทศ อินเดีย แถวอินโดนีเซียครับผมที่ส่วนมากที่เขาทำกันมากนะครับ มาดูวิธีทำกัน รายละเอียดเล็กๆ นี่ครับอันนี้ผมคัดมาให้แล้ว อันนี้น่าจะดูง่ายที่สุดครับ แล้วก็เป็น ระบบที่ ใหญ่ขึ้นมานิดนึง เป็นกิจจลักษณะ อันนี้ก็ทำในบ้านนะครับ อันนี้น่าจะเป็นถ้าดูตามภาษาก็ของพี่ มิตซูเนี่ย ก็คงจะเป็นบังคลาเทศหรือไม่ก็อินเดียครับ ศรีลังกาอะไรประมาณนั้นนะครับ แถบเนี้ย ทำใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ใหญ่ครับ ผมคิดว่าน่าจะเปลืองไม้เปลืองถ่านนิดนึง แต่ถ้า หมุนเวียนพลังงานดีๆก็ เอามาเผากันเอง เนี่ยครับ เดี๋ยวลองดูนี่ครับ เขาทำแต่อันนี้ใหญ่ไปครับ ผมว่าถ้าเกิดตั้งขึ้นนี่ก็ จะทำให้ ไม่เปลืองไม้เปลืองถ่านเท่าไหร่นะ แต่อันเนี้ย เขาก็ทำได้แหละครับ ก็ดีขอบคุณไอเดียครับผม เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาจะให้ดูแบบละเอียด แบบละเอียดกันไปเลย ทำจากถัง 200 ลิตรครับผม นี่ อันนี้ถัง 200 ลิตร อันนี้เป็นเตานะครับ วางไว้บนเตานะครับ วางไว้บนเตา ปึ๊บ เขาก็จะไล่มาให้ดูเลย ตั้งแต่ครั้งแรก สังเกตท่อนะครับ ต่อออกจากถัง 200 ลิตร ท่อเนี้ย ไล่ ไปตามเนี้ย ปึ๊บ ปึ๊บ ไอระเหยผ่านมา ปึ๊บ มาลงเนี่ยมาผ่านน้ำครับ อันนี้เขาจะ ให้ผ่านน้ำนะครับเพื่อให้ มัน อันนี้มันน่าจะมีผลกับสีของน้ำมันหรืออะไรสักอย่างครับผมก็ไม่เข้าใจระบบอันนี้ พอไอระเหยผ่านมาปุ๊บมาถึงนี่ก็จะได้แล้วนะครับได้น้ำมันแล้วนะ อันนี้จะเป็นน้ำมันแล้วนะอันเนี้ย ปุ๊บต่อมาอีกก็จะน้ำมันก็จะสะอาดขึ้นครับเหมือนที่เราใช้กันทั่วไปน้ำมันมีหลากสีครับ เพราะเขากรองผ่านมาหลายครั้ง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปุ๊บเหมือนถ้าเป็นโรงกลั่นก็เหมือนท่อสูงๆครับที่เขาจุดไฟลุกบึ้มๆอยู่นั่นน่ะ อันนี้ก็ ถ้าจะปล่อยทิ้งไปเลยมันก็จะอันนั้นอันนี้เขาจะมาจุดไฟอีกที เพื่อเผา สารอะไรต่างๆให้มันหมดไปแต่มันมีกลิ่นอยู่แล้วครับกลิ่นเหม็นๆอันนี้ ลองทำให้ดูเลย เอาเศษถุงพลาสติก เอาขวดพลาสติกเอาอะไรที่เป็นพลาสติกต่างๆครับ เอามาเผาในนี้เอายัดยัดยัดลงไปแต่ต้องปิดให้แน่นนะครับอย่าให้มี อากาศเข้าไปได้นะ ต้องปิดให้แน่น เนี่ยเวลาปิดให้แน่นเลย ปึ๊บปิดเสร็จแล้วก็เผาเลยนี่เผาเสร็จมันก็จะเกิดเป็นไอระเหยไอระเหยขึ้นมามันก็จะไหลส่งไปตามท่อ ต่อให้ยาวก็ดีครับถ้าต่อใกล้ก็จะได้น้ำมันไม่ละเอียดมากมันก็จะเป็นเหมือนตะกอนเยอะถ้าต่อให้ยาวมันก็จะน้ำมันก็จะ ดีขึ้นนะครับ ผมเท่าที่สังเกตดูจากหลายๆคลิปนะอันนี้ชัดที่สุดผมก็เลยเลือกเอาอันนี้มาให้ ปึ๊บผ่านน้ำปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นน้ำมันใช้ได้เลยนะครับอันนี้ใช้ได้กับเครื่อง อะไรเราอะเครื่องรถไถเครื่องตัดหญ้าเครื่องอะไร แต่เนี่ยพี่บังเขาจะเอาไปใช้กับมอเตอร์ไซค์ให้ดูนะ แต่เนี่ยผมดูดคลิปมามันไม่มีเสียง ผมก็เลยต้องมาพากย์ แต่ที่จริง มาอธิบายให้ฟัง นี่ปึ๊บเห็นไหมครับไอ้ท่อนี้จะมีไฟแล้วนะเนี่ยเห็นไหม ท่อนี้จะมีไฟแล้วก็คือปล่อยทิ้งเลยเหมือนโรงกลั่นนะครับก็ปล่อยทิ้งไปเลย ถ้าไม่ปล่อยมันก็มีกลิ่นนะครับ กลิ่นเหม็น อันนี้ก็คือได้แล้วนะอันนี้น้ำมัน ล็อกแรกเนี่ย เพิ่งอ้าวทดลองให้ดูเลยพี่บังทดลองให้ผมดูเลย จุดไฟติดไหม มันก็ติดอยู่แล้วล่ะครับนี่ปึ้ง เดี๋ยวเขาจะเอาไปลองกับมอเตอร์ไซค์เขาเลยอันเนี้ย ใช้ได้จริงครับใครมีเวลาไปทำกันดู นี่เอามาลองกับมอเตอร์ไซค์เลย แล้วไปใช้จริงก็สังเกตดูสีน้ำมันหน่อยนะครับถ้ามันขุ่นมากก็อย่าไปใช้กับของใหม่เดี๋ยวเครื่องเราพังก็เอาไปใช้กับเครื่องตัดหญ้าเครื่องรถไถเก่าๆครับใช้ได้ หรือมอเตอร์ไซค์เก่าๆก็เอาใส่ลงไปเลยครับ อันนี้คือใช้ได้จริงครับไม่ fake news นะ อันนี้คือสังเกตมาหลายคลิปแล้วเขาใช้ได้จริง ไม่มั่วครับไม่มั่ว อันนี้สตาร์ททีเดียวติดนะครับแต่เสียงไม่มา เดี๋ยวจะมีอีกล้ำเข้าไปอีกครับระบบที่ไม่ผ่านน้ำก็มี อันต่อไปจะไม่ผ่านน้ำมันมีหลายอย่างครับ นี่อันนี้จะไม่ผ่านน้ำอันนี้ก็เป็นเตาเหมือนกันครับเอาพลาสติกใส่เข้าไปในนี้แล้วก็เผา ปึ๊บมาล็อกนี้ก็จะ มันใกล้ไปก็จะน้ำมันก็คุณภาพน้ำมันก็จะมีตะกอนเยอะครับแล้วก็มันก็จะไอระเหยก็จะไหลไปตามท่อนี้ครับ รุ่นนี้เขาไม่ผ่านน้ำนี่ เห็นไหมครับจากขวาไปซ้ายเนี่ยสีของน้ำมันจะไม่เหมือนกันนะครับความละเอียดของน้ำมันเนี่ยจะไม่เหมือนกัน มันก็จะเป็น ถ้าซ้ายสุดก็สะอาดที่สุดนะครับ อันไหนถ้าใกล้ เนี่ย อันนี้จะล้ำขึ้นมาหน่อยอันนี้เป็นของอินโดนีเซีย อันนี้จะมีหลายท่ออันนี้ดี เขาทำดีมากเลยอันนี้ โอเคนะครับผมใครมีเวลาก็เอาไปลองทำกันดูครับก๊อปอย่างเดียวครับใช้ได้จริง สวัสดีครับผม